กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาบ้านปู่ยอดครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่ยอดนี่เพิ่นเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดของหันกับเขาเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาที่ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็เลยมาสอบถามปู่ว่างวดนี้มีผีมาบอกหรือบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่ผิดหวังครับได้สามโตวครับได้สามโตวครับ มาถาม ปู่ยอดกันครับว่าได้เลขตัวไหนเนาะครับเนาะก็นั่งทาอยู่ ในบ้านนี่แหละครับ ผมก็มาหลายช่องครับท่านผู้ชมมาหลายช่อง มารับชมกันครับ
ไปบอกคุณเนาะ
ครับผม <laughs>
เอาเป็นเป็นอะไรปูงวดที่ผ่านมา
แต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นบอกโตกลับ
บอกตัวครับ
ทุกเทื่อก็บอกโตกลับล่ะ
ครับ
คันไปบอกโตตรงส่วนมาก มันสิผิด
อืม
คือผิดระเบียบ
ผิดระเบียบ
อ่าผิดระเบียบกับผู้ผู้ที่ ฝันเลขฝันเบอร์ก็ฮู้ดีว่าเรื่องระเบียบมันเป็นจังได
ครับ
คันมันพระก็ผิดวินัย
ครับ เพราะว่า
แต่ว่าคันคนธรรมดาคือเฮาเนี่ยก็ผิดระเบียบ
ครับ
ก็เลย บอกลัดเอา แต่ว่าก็เว้าอยู่ดอกเที่ยวผ่านมาว่าแหเบอร์หาไว้แหเบอร์หาไผสิฮู้เรื่องว่ามันแหเบอร์หาไว้วานไปมันเป็นแนวใดวานไปมันกับม่อนมองกล้องปานเลขศูนย์เลยก็เว้า
ครับ
ครับ ก็
ครับผม
ดีดีใจนำกับ เอฟ ซี นะครับ หลาย ๆท่านเนาะนะครับก็มีโศกมีลาภ อืมก็ได้เอามาเฮ็ดบุญกับปู่ ก็หลายคนเนาะ
หลายอยู่แต่พ่อเฮ็ดแล้วอยู่สามวัดตอนแรกก็
นะครับก็ สามวัดโอ้
ตอนแรกก็ตกใจอยู่รับปากพระไว้
เออเอาไป
ตกใจว่าสิได้ขายกล้วยบ่ได้ขายแล้วบาดนี้ <laughs> ดีใจ
บักคำแสนอยู่คือเก่าแล้ว
คำแสนอยู่คือเก่า
อ๋อดีใจดีใจน้ำปูเนาะนะครับ
วันที่สิบห้าสิได้ไปถวายบุญอยู่ มุกดาหารคือวัดเบิ้นชัย
ครับ
และวันที่ยี่สิบสี่สิไปถวายอยู่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ครับ
และวันที่ยี่สิบเก้า ถวายอยู่บ้านปูก็คือเขาแดง พุทธอุทยาน
ครับ ก็อยากสอบถามปูในเรื่องของ อ่าเรื่องเงินที่ได้บริจาคคือได้ยินปูว่าให้แบ่งเป็นสามส่วน
แบ่งเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งบวงสรวง
ครับ
ให้พวกที่เขามาบอกบุญ
อ๋อ
และก็เฮ็ดบุญให้เขา
ครับ
และส่วนที่สองก็ถวายวัด
ครับ
กับส่วนที่สามก็จะของกับค่าน้ำมกน้ำมันแลนวิ่งเต้นนั่นนี่
ครับ
ก็แบ่งเป็นสามส่วน
ครับอันนี้
เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของปู่เอง
ถ้า แม่น
อันนี้ก็ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วฟังแล้วก็ให้เข้าใจเนาะว่าเงินที่ท่านอ่าบริจาคเข้ามานี่ก็คือปูแบ่งออกเป็นสามส่วน
แม่น
นะครับ ชัดเจนเนาะนะครับก็
ชัดเจน
ก็เงินก็คือได้เฮ็ดบุญอ่านำกันอยู่แล้ว
ก็ได้ เอ่อได้เฮ็ดบุญแล้วก็ได้แลน
ปูแจ้งชัดเจนนะคะ
ครับครับ
ได้แลนซ้ายแลนขวาแลนตรงซ่องซ้ายซ่องค่าน้ำมกน้ำมันคือบ่ได้หักทางวัดนะบ่เกี่ยวกับทางวัด
อ่า ครับ
ผู้สิเฮ็ดจังซี่มาตลอดอืมเฮ็ดจังซี่มาตลอดบัดนี้ผี
ครับครับ
ก็ฝันเห็นแต่ผี
ครับผม
เออก็ถือ ตะเกียบอาหารออกเก็บเราก็บอกคนถือใกล้ๆแถวบ้านเฮาก็ ก็ถือคนละเก้าบาทสิบบาทก็บ่พอสิได้อีหยังก็พอได้เคยอีสานใต้เพิ่นมาคนแรก
ครับ
เพิ่นว่า สิชวนปู่เฮ็ดบุญ มีแอปคันแอปหลายก็ได้คนละเล็กคนละน้อยตามหยังก็พอแล้วอยู่ได้เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยตัดสินใจ บัดนี้ก็ได้บ่าวที่มาผู้ที่สอง
ครับ
อ่าแล้วก็ได้
สตาร์ดา
ทีมงานสัตดามา
สตาร์ดาผู้ที่สาม
สตาร์ชาแนลครับผม
อืม
มาร่วม
สบายสตาร์ชาแนล
ก็เลยว่าเทื่อหน้า ก็บ่ทันได้คิดว่าสิเฮ็ดบุญหม้องใด
ครับ
บ่ทันได้คิดเพราะว่าให้แล้วสามสามวัดนี่ก่อน
อืม
ให้แล้วสามวัดนี่ก่อน
จุดประสงค์นี่ก็คือมีอยู่สามวัดณตอนนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะนะคะ
คือให้ให้แล้วสามวัดนี่ก่อน แต่ว่าคันเกิดว่าผีตนใดเพิ่นอยากได้บุญนำมาบอก
ครับ
ก็จังสิได้เริ่มต้นอีกที
เอาไปลงไป
แต่ว่าเที่ยวนี้บ่ได้ฝันเห็นผี ฝันว่าลูกสาวเพิ่นเอากุญแจรถนี่ พอเอากุญแจรถไปแน่ สิไปเที่ยว เอาไปเที่ยวจังไดล่ะสิไป พัทยา ก็เลยเพิ่นถิ่มกุญแจใส่มือ ก็เลยหูเมื่อมาเบิ่งเลขกุญแจมันบ่มี
บ่มีเรียกกุญแจบ่ครับผม
เออบ่มีเลขกุญแจ
อืม
ขออนุญาตถามนะคะปู่อันเลขกุญแจนี่กุญแจรถคันใดคะ
คันเก๋งสี
เป็นรถเก๋งบ่ครับผม
คันรถเก๋งเนาะค่ะเนาะ
แม่นใช่รถ
อืม
รถเพิ่นตอนนี้มีมีมีอยู่สามคันนะครับอืมรถนี่
แต่ว่ารถสองคันแต่ว่ากุญแจสามดอก
เอารถสองคัน กุญแจสามดอก
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปส่องเบิ่งทะเบียนรถเนาะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปตามมึงว่าทะเบียนรถตัวไหนเนาะ เพราะว่าเบิ่งในในกุญแจแล้วบ่มีตัวเลข
คือมันขาบเกี่ยว
ว่า
ผีมันบอก เจ็ดสองเก้า มันบ่ออก
ครับ
กับเคยอีสานใต้มันบ่เลขบ่ออก
ที่ที่โค้งสุดท้ายแม่น
ค่ะ
แต่มาฝันเห็นกุญแจ
บ่ปู่
เลขตัวเดียวกัน
อ๋อมันมันเป็นโรคเลขคล้ายๆกันแม่นบ่ครับปู่
ครับ ก็เลยว่ามันต้องเป็นหมวดนี้
อืม อืม
โอ
โอ้อันเจ็ดสองเก้านี่คือผีบอกบอกปู่ตั้งแต่งวดงวด
้
งวด
โค้งสุดท้ายโค้ง
ที่หนึ่งตุลาคมแม่นบ่
เอ่อโค้งสุดท้ายกับเคยอีสานใต้
โค้งสุดท้ายของงวด
ครับ
เพิ่นมาเอาโค้งสุดท้ายเลขบ่ออก
ค่ะ
อืมครับครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายยังสิหลายหม่องเด้อเว้ย
ค่ะ
<laughs> โค้งสุดท้ายสองเทื่อ
ปู่ปู่ก็เลยคิดว่าในงวดนั้นจะมาออกเป็นงวดนี้
แม่น เคยมี
อืม ค่ะ
ไอ้ก้อนที่ไปเบิ่งป้ายทะเบียนนี่ ตอนนี้ปู่บอกได้บ่เป็นเป็นเลขหยังครับ
บ่จะเฝ้า
อ๋อเจ้าฟ้าว
เดี๋ยวพาไปรุ่นเลยใกล้ๆเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออไปไปรุ่นเอา
ที่พอเที่ยงบ่ท่านให้เบิ่งนี่พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องมาฟังว่าพออันปู่เพิ่นฝันแม่นซ้ำไหนครับ ผมเพราะว่าตามพอเที่ยงนั่งคุยกับปู่ก่อนจะ ถ่ายคลิปลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ปู่เพิ่นเว้าที่น่าสนใจหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เริ่มต้นที่ว่าปู่ว่าผีมาบอกนั่นตามจริงปู่ได้หลายงวดแล้วแม่นบ่ครับ ได้ก่อนก่อนจะออกศูนย์สามอีกแม่นบ่ครับ
คันคุยคันคุยก็ว่าคุย
ครับ
แต่สองสามปีมาแล้ว
ครับผม
พิษงวดหนึ่งสองเข่าพิษงวดหนึ่งสองเข่ามาตลอด
อ๋อจะ
บางเทื่อเจ็ดงวดต่อเลยก็มี
ค่ะอืม
แต่ว่าคันผีบอกได้คันคนบอกบ่ถือ
ส่วนมากจะเป็นผีแม่นบ่ปู่
อืมต้องต้องผีเนาะค่ะเนาะ
ส่วนมากเป็นผี ต้องเป็นผีมาบอกเพราะว่ามาบอกแล้วเขาก็ขอน้ำเฮานะ
อืม
ครับ
อืม
บอกแล้วเขาก็ขอส่วนส่วนแบ่ง
โอ้ครับอันงวดนี้มาบอกตัวไหนก่อนนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าเนาะ
ที่ผ่านมามันบอกก็คือเพิ่นสิบอกรัดไว้นะ
ครับ
อืมมันบอกไว้ก่อนล่วงหน้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น อันนี้เป็นผีผู้หญิงแต่บ่ให้เห็นหน้า
โอ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
้ครับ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 
เอ่อเว้าความฝันสู่ฟังอยู่ไงครับปู่
ฝันว่าขึ้นมาเทิงเขาเมื่อแรกนั่นขึ้นมาเทิงเขาบาดนั้นได้ยินเสียงห้องใส่ว่ากูเจ็ดสองเก้าเด้อ
เจ็ดสองเก้าครับ
เจ็ดสองเก้าบาดนั้นงวกหาก็บ่เห็นว่าเสียงมาแต่ไส
อืมครับครับ
เสียงมาแต่ไสก็เลยก่อนเลขออกสองมือ
เป็น
ก่อนเลขออกสองมือก็ไหนออกมามันบ่แม่นมันออกโตโตเก่าออกโตที่กำนันให้
ครับ
กำนันให้
อันผีเนี่ยพ่อพ่อหูจักซื้อบ่ครับปู่
บ่ฮู้
บ่หูอ๋อได้ยินแต่เสียงห้องมาบอก
ได้ยินแต่เสียง
ครับ
อยู่เทิงเขานั่นล่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นมาบอกเลขสามตัว
เป็นผีไม่ยิ่งบ่ครับผม
ผีไม่ยิ่งเสียงกับบ่บ่นุ่มบ่ได้เสียงเขา
ไอ
ได้ยินแต่เสียงคือเสียงนางไม้ตอนที่ว่าสิเฮ็ดศาลาหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดตัวนั้น
ค่ะ
ครับ
เออตัวนั้นเข้าสี่โตเลย
ไอไอเลขที่ได้มานี่ งวดวันที่สิบหกตุลาเอ่อเจ็ดสองเก้านี่ปู่มั่นใจขนาดใดครับ
อันนี้บ่ค่อยมั่นใจนะคันเว้านำความมั่นใจก็บ่เคยมั่นใจในความฝันเจ้าของ
ครับ
บ่เคยรับรองว่ามันสิออก
ครับ
แล้วก็บ่เคยมั่นใจก็แล้วแต่ผู้เบิ่งว่าซื้อก็ซื้อ
ครับ
คันย้านหมดก็บ่ต้องซื้อ
แม่น
ครับ
เออคันบ่ย้านหมดก็ซื้อไปคันมันถูกก็เอาไปคันมัน
ครับ
ครับ
บ่ถูกก็อย่าเสียใจ
ครับ
เพราะเพราะว่าปู่ให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะ
เออเป็นสะพานให้ย่างส่ำนั้น
อืม
ครับผมท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงสิบห้ามาเบิงทะเบียนรถลูกสาวปูยอดเนาะครับเพราะว่าปูยอดเนี่ยเพิ่นฝันว่าได้จับลูกกุญแจเนาะครับท่านผู้ชมลูกกุญแจแต่ลูกกุญแจนั้นบ่มีตัวเลขกะสิมีทะเบียนรถนี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังสิมีตัวเลขเนาะนี่ล่ะครับผมทะเบียนรถก็คือกไก่ทอทง เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกะสิจดตัวเลข ของปู่ยอดที่ผีมาบอก ไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับเลขของปู่ยอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็มี เอฟ ซี ถือน้ำลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมหงยินข่าวกะมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี แบบด่วนครับท่านผู้ชม ผีผู้ยิ่งผู้เฒ่าครับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่ามาบอกครับ บ่เห็นหน้าเห็นตา ฮ้องบอกออกมาเลยครับเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ทะเบียนรถของลูกสาวที่ฝันเกี่ยวนี่ครับท่านผู้ชมทะเบียนรถก็คือ เจ็ดสองเจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมก็สลับกันนิดนึงเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่กับปูยอดอีกเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าครับท่านผู้ชมเนาะ มาท่ามกลางสายฝนครับท่านผู้ชมเนาะมาท่ามกลางสายฝนครับ ให้เฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเนาะครับเนาะมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปเบิ่งกันครับ เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ